หยุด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 
ว้าว
หยุดนะนี่มานี่
ดึงแขนไว้ อีฮานี่ตัวนี่ใส่สูทสีชมพูเมื่อวานนี่
ผู้ใดนี่ แมนมึงบ่อีสุดสีชมพู
ผู้ใด
ผู้นี่ล่ะผู้นี่ล่ะสุดสีชมพูมาบ้านนี่
นี่ตี
นี่ล่ะนางเอกไม่อ่ะ นางเอกไม่ระเบียบวาทศิลป์
แมนปะนี่
มื้อนี้เว้าบ่ได้
ไปหยัง
บ่ได้มีค่าตัว
ป้าโถฝากน้ำปลาแดกพระเอกแม่เนี่ยเด้อ
ค่ะ กินแล้วเป็นยังไงคะ
เก็บทองเก็บใจเขาโรงพยาบาลชุมชนค่ะ
เออ
กล้วยจับเหล็กน้ำเนี่ยค่ะ
เป็นยังค่ะ
ต้มถุงหนึ่งหมอเบอร์ที่สิบจะหมอกกอก
เป็นยังขึ้นหลายแต่ค่ะ
อื่นอืด ซ่องเดียวคุมกินเลยเบิดบ้าน
เออหนึ่งสองสามสิบห้าบาท
ค่ะเต็มหม้อเบอร์สี่สิบนะคะ
โอ้กินแล้วเป็นยังไงคะ
ยืงค่ะตดยังท้องยังขึ้น
สรรพคุณมีอย่างแน่ค่ะ
ยังก่อ
สรรพคุณก๋วยจับ
ถ้าคุณก๋วยจับ
ค่ะ
กินแล้วเก็บทอง
ค่ะ
ปวดท้อง
ค่ะ
ยืงเข้าห้องน้ำขี่บ่ออก
ค่ะ ค่ะ ว่าสรรพคุณมันเพียงดีเลยตัวนี้
ดีค่ะ
คันเขาจ้างเบ้าเด้ค่ะ
ก๋วยจับนะคะอร่อยอาหารว่างติดบ้านไว้นะคะ ต้องการอย่างบอกมาดู
โอ้จ้างพันหนึ่ง
น้ำปลาร้าสุกของพระเอกแมนนะคะสดสะอาดจากโรงงานนะครับมีออยนะคะน้ำปลาร้าของพระเอกแมนนะคะ โอ้ย
อ่ะว่าจังสั้นแล้วคันได้เว้าละล่วงไปหน้าตัวหน่ะ
เอา เพิ่นอยากมึงฟังเพิ่นอยากฟังมึงร้องเพลงเมื่อขึ้นเขามามึงร้องเพลงบ่มวนกูสิกูสิแก้ทีมให้มึงเอง
ร้องเพลงอย่างแม่
มึงอยากมึงบอกเลยมันเล่นในเบิร์ดบ่นี่
กูเบิ่งจากหน้าแล้วบ่เป็นตาได้ให้ บันบัน
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงพากูไปซื้อยาบ่กูถามซะก่อน มือเศร้ากูลุกเกียกจากห้องกับบ่ได้ เดี๋ยวก็เลยฟิ้งฝาลูก
เขาเขาอ่าพี่น้องเพิ่นเป็นห่วง
ค่ะ
เพิ่นว่าอัปเดตอาการเมสซี่ให้ฟังแน่ว่าซั่น
โอ้อัปเดตอาการปะค่ะ
เออตอนนี้อาการปกติอยู่แม่นบ่ลูก
ปกติภายในค่ะ
ค่าหยัง
เอา จะเบิดยาลีดกันแล้วกัน
เมสซี่ เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อคืนนี้เกิดอาการปวดเส้นปวดเอ็น ทางพ่อเอ๋จึงได้นำส่งโรงพยาบาลขอนแก่น เวลาตีสี่กว่าๆแพทย์จึงได้ออกจากห้องฉุกเฉิน มาบอกว่าให้ญาติทำใจ เจสี่ จึงได้ลาพวกเราไปอย่างอาการสงบ
เออ จะได้แท็กซี่ตี
เป็นยัง
บ่เมื่อคืนนี้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเบิ่งบ่ชัดนั่นแหมเขาเจ้าว่าเบิ่งทางหน้าเขาเจ้าเห็นบ่ชัด
โอ้ประชัดได้ติพ่ออยากเบิ้งอีก
เขาเจ้าเขาเจ้าอยากให้เบิ่งเห็นทางข้างนั่นแหม
โอ้ทั้งข้างให้แล้วให้แล้วออกกำลังกายทั้งข้าง
เออให้แล้ว แม่นจักหน่อยนะลูก
โอ้เหม็นอยู่พ่อ
<laughs> เอาลูกเอา
จื้อได้บ่ทาจื้อได้บ่
ต้องทำทำตามใจแฟนคลับแฟนเพลงนี่ไหมลูก
ผู้ใดสิใส่กระโปรงออกกำลังกายพี่
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาเจ้าเข้าใจชุดอาราบิกมันได้ชุดบัลเล่ก็ได้
วันวันวันทูที
เดี๋ยว มึงคือสิมาแย่ง เอาตามคำร้อง
ทั้งทางเด้อทั้งทางว่าเป็นทั้งหน้าเด้อเออ
เองไหนก่อนลูก เอาอันนึง
เบื้องหน้าเบื้องปากน้ำเฮ็ดตาข้างใดบ่เออ
อาปากพร้อม
ปากกระเฮ็ดสิ
เออเฮ็ด
นี่แหละมองกูสิตายมือคือว่า
เต็มสูตรเต็มสูตร วันว่าเอา
เอาพี่น้องโอนมาไล่มาเด้อโอนมาไล่มาเด้อเฮ็ดตามคำขอแล้วพี่น้องอยากเห็นน่ะ
ห้าตายกับโอนไม่ได้ละสามร้อยเพราะเป็นค้าสวรรณกิจแน่
เออ พี่น้องอยู่ทั้งบ้านจับกล้องได้อัดวิดีโอไปเลย วันวันวันทูทีไป แม่แม่
ฮะ
โอ้ย แถวบ้านกูเขาไปไปเต้นน้ำอีกได้มือหลัง มันพาหมูผิดจังหวะได้เดี๋ยวนี้
พี่จังไหน
ฟังกองแหม เอาไหม
เอาไหมด้วยพี่
วันวันวันทูที
พ่อพ่อ
โอ้ย มันนี่คือออกหน่อยแท้
ยันเมื่อบาดบ่ได้
ถ้าอาการมันขึ้นท่านใครเนี่ยอยู่น่าจะว่าสัตว์จะมีอยู่
แต่ว่าไล่ขึ้นมายังมือเสาไล่ขึ้นมานะมือเสาเขาเจ้าถามหาเป็นห่วงเมซี่หลายว่าซั่นเราเป็นจังไดเนาะอัปเดตให้เบิ่งในเด้ออัปเดตให้ฟังในเด้อพ่อ
แข็งแรงคือเก่าค่ะ
อืม
วันเจ็ด โอ้ย
ว่าเป็นทานนี่ทาอยู่ในห้องก็ได้
คุณยอมมึงสิเมียสารคามมากูถามกันนะ
อ่าขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้เป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นอย่างค่ะการแสดงค่ะ
ครับ
ไม่ทานเหมือนติคือวันนี้เสียง
เพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เออแม่นบ่
จ้า
ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
จ้า
ให้เป็นหยังก็เป็น
เป็นค่ะ
ครับ <laughs>